สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาขอต่อเกี่ยวกับตัว AYANEO 3 อีกสักหน่อยนะครับ พอดีว่าคลิปที่แล้วเนี่ย ผมเป็นประเภทรีวิวแบบด้นสดนะครับ ก็จะมีลืมไปในหลาย ๆ อย่างนะ ก็จะมาขอเพิ่มเติมในคลิปนี้นะครับ ก็ทีนี้มาอย่างแรกเลยมา ขอแก้นิดนึงนะครับ ในส่วนของ ไฟ status นะครับ เวลาเรากด sleep หน้าจอ นะครับ ตอนนี้เวลาเรา sleep หน้าจอ มันจะมีไฟ status อยู่ตรงนี้นะครับ สีขาวๆเห็นไหมไฟสีขาวนะ พอดีว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมชาร์จไปรีวิวไปนะเพราะกลัวว่าแบตมันจะหมดระหว่างถ่ายคลิป ก็เลยเสียบชาร์จเอาไว้แล้วก็รีวิวไปด้วยทำให้แบบตรงนี้ผมพลาดตรงนี้ไปนะครับ จริงๆแล้วมีไฟสีขาวนะไฟ status สีขาว นะเดี๋ยวจะหาว่าใส่ใจไม่จริงนะจากคลิปที่แล้ว นะนี่เขาก็ใส่ใจนะมีไฟ status นะ เดี๋ยวถามว่าราคาระดับนี้ใส่ใจยังไงไม่มีไฟ status มาบอกมีนะครับนะ เสร็จ ทีนี้ก็คลิปนี้นะโดยรวมเนี่ยผมจะมาพูดถึงข้อเสียแล้วกันนะครับ เพราะว่าพอดีคลิปที่แล้วเนี่ยข้อเสียผมว่าบอกไปอาจจะแบบ ไม่หมดอะนะเพราะว่าหลาย ๆ อย่าง ด้วยการที่ผมรีวิวแบบด้นสดนะครับ แล้วก็ในส่วนของผมเสียบชาร์จและชาร์จไปเล่นไปด้วยนะครับทำให้แบบผมอาจจะหลงลืม ก็อย่างแรกข้อเสียนะครับ ตอนนี้ อย่างแรกเลย จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของเครื่องมาเนี่ย 49 วัตต์อาวนะครับ อาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับบางคนนะครับ ทีนี้พอเราพูดถึงในส่วนของแบตเตอรี่ 49 วัตต์อาวที่ว่ามันจะน้อยไปหน่อยเนี่ยนะครับ ก็จะมาโยงถึงในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ซึ่งถ้าเวลาเราตั้งเนี่ยเราอยากเล่นเกมภาพสวยๆ เกมลื่นๆเนี่ยอย่างเนี้ยภาพสวยๆ ปรับระดับ low ก็ถือว่าสวยนะสำหรับเครื่อง handheld อะแล้วก็ frame rate เนี่ยได้สัก 60 บวกลบเนี่ยนะ frame rate 60 เนี่ยสำหรับเครื่อง handheld เนี่ยผมว่า โอ้โหแทบ เยี่ยมแล้วแหละนะ เราก็ต้องมาปรับ TDP สูงๆนะซึ่ง TDP เนี่ยเวลาเราปรับเนี่ยอาจจะปรับอยู่ที่ 28 นะครับ ซึ่งก็ถ้าเรามาดูจริงๆเนี่ย นะ ตามที่มันขึ้นตรงนี้ CPU ก็คือกิน 28 วัตต์จริงๆ ตามที่เราตั้ง แต่มันไม่ใช่แค่นั้น มันยังมีในส่วนของการเลี้ยงไฟในส่วนของ เมนบอร์ดส่วนอื่นอีกนะ ก็จะมีอย่างเช่นนี่ GPU 10 วัตต์นะครับ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ย มันก็จะกินไฟอยู่ที่ 40 กว่าวัตต์เลยนะ อันนี้ charge rate ติดลบ ติดลบคือไฟออกนะ เวลาเราชาร์จเนี่ยมันก็จะไม่ติดลบคือไฟเข้าไม่ติดลบ แต่พอมาติดลบก็คือไฟออก จ่ายไฟออกเนี่ย 46 วัตต์เลย คือ 40 กว่า เวลาเราปรับสุดเนี่ย 40 กว่าเนี่ย นั่นหมายความว่าแบต 49 วัตต์อาวชั่วโมงเนี่ย คุณเล่นได้เนี่ย เราจะเล่นได้อยู่ที่ประมาณชั่วโมง 1 ชั่วโมง หรือชั่วโมงนิดๆ หรืออาจจะไม่ถึงด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าสูบแบตมากนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ว่ามันเป็นที่ CPU แหละ HX 370เนี่ยมันแรงมาก มันก็กินไฟมากเป็นธรรมดา ซึ่งหลาย ๆ รุ่นเนี่ยผมลองเนี่ยอย่างเช่น gpd ไม่ใช่ gpd <laughs> อย่างเช่น onex G1 ก็ประมาณเนี้ยเหมือนกัน นั่นหมายความว่าสูบแบตมากนะครับ แล้วก็ จะเจอปัญหาตรงที่ผมเล่นเล่นไปเนี่ย แบตเหลืออยู่ประมาณ 20 กว่า 30%เนี่ย ไฟมันอาจจะไม่พอจ่ายแล้ว เครื่องดับตัดดับไปเลยก็มีนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกครั้งนะ ก็บอกเอาไว้ว่าให้ ลูกค้าที่ซื้อไปใช้ก็จะได้ระวังไว้นะ สักแบตสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ควรระวังและเสียบชาร์จ หรือเสียบ power bank ป้องกันได้แล้วนะครับ ไม่งั้นตัดดับไปไม่ได้ save ร้องไห้แน่นอนนะ จากที่ผมเจอมา ทีนี้พอกินไฟสูงปุ๊บ ปัญหาที่ตามมาก็คือความร้อนนะครับ ความร้อนเนี่ยพอความร้อนของ CPU มากขึ้นเนี่ย พัดลม โอ้โห ดังสนั่นมากนะ ข้อเสียต่อมาคือพัดลม คือมันก็ขึ้นอยู่กับเราปรับไฟด้วยแหละ แต่ผมว่าส่วนมากเนี่ยปรับสุดกันอยู่แล้วแหละ อยากได้ภาพสวย คือเรามีเครื่องแรงๆอ่ะ ก็อยากได้ภาพสวย อยากเล่นลื่นๆนะครับ สิ่งที่ตามมาคือความร้อนของ CPU แล้วก็จะเป็นความ เสียงของพัดลมที่ดังมากนะตามความร้อนของ CPU ซึ่งตรงเนี้ยปัญหาที่ตามมาจากเสียงที่พัดลมที่ตามมาอีกเนี่ยคือคนข้างๆอาจจะรำคาญนะครับ อย่างผมเนี่ยก็เจอเล่นแฟนบ่นทำไมเสียงมันดังขนาดนี้เนี่ยนะอันนี้เป็นปัญหาส่วนตัวนะก็แล้วแต่คนอีกทีหนึ่งนะ พอมีปัญหาความร้อนของ CPU แน่นอนสิ่งที่ตามมาอีกอย่างนึงก็คือความร้อนของแบตเตอรี่นะครับ สูบไฟออกขนาดเนี้ยกินไฟออกขนาดเนี้ยแบตเตอรี่ร้อนมากแน่นะ ซึ่ง ต้องบอกก่อนเลยว่า ร้อนทุกตัวทุกรุ่นนะ อยู่ที่ว่าร้อนตรงไหนนะ อย่างของ onex Fly นะความร้อนจะร้อนออกแถวที่หน้าจอนะครับ ร้อนจนแบบบางทีจับไม่ได้อะแถวหน้าจอเนี่ยนะ หรือว่า onex G1 ตัวล่าสุดเหมือนกัน จะร้อนออกแถวๆปุ่มกดตรงนี้ หน้าปุ่มกดตรงนี้นะ ซึ่งเวลาจับเนี่ยอาจจะมีปัญหาเหมือนกันนะ ความร้อนถึงนิ้วได้นะ ของ เดี๋ยวของ gpd อย่างเช่น Win Mini นะก็จะออกแถวตรงกลางๆเครื่องใกล้ๆกับ D-pad อะไรพวกเนี้ย D-pad ใกล้ๆทางปุ่มเนี่ยนะ ส่วนของตัวนี้ก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะ ของมันเนี่ยความร้อนเนี่ยจะออกมาทางนี้แบตเตอรี่อยู่ทางนี้ ความร้อนน่ะจะออกอยู่แถวๆฝั่งนี้นะครับ เพียงแต่ว่าความร้อนของมันที่มันออกมาเนี่ย เราจับเล่นเนี่ย เราจับเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ อย่างนี้พลิกมือผมพลิกมือยังไงเนี่ย ถ่ายยังไงดี ก็จะเราจับเนี่ยเราอยู่ประมาณนี้ ซึ่งปกติเนี่ยก็จะไม่ไปโดนในส่วนของที่มันร้อนหรอกนะครับก็จะเป็นแบบ ไม่รู้เขาคิดมาแล้วหรือบังเอิญนะ เขาใส่ใจหรือเปล่าไม่รู้นะหรือบังเอิญก็ไม่รู้แหละแต่มัน เราไม่โดนเพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนของมันเนี่ยก็จะไม่มีปัญหานะคือไม่ต้องไปกลัวนะว่ามันร้อนขนาดเนี้ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า เป็น ผมบอกเลยว่าเป็นปกติของมันนะ ใช้ไปเถอะนะไม่ต้องกลัวเครื่องมีปัญหาส่งให้ผมดูแลได้ไม่ต้องกลัวนะครับคือใช้ไปเราจับเนี่ยเรา มุมนี้ชัดหน่อยเราจับเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเราจะไม่ไปโดนความร้อนของมันที่จะแผ่ออกมาประมาณตรงเนี้ยซึ่งร้อนเนี่ยผมบอกเลยว่าร้อนจริงๆนะบางทีจับเนี่ยจะจับไม่ได้เลยด้วยนะ แต่ไม่ต้องกลัวมือเราไม่ไปโดนนะเราก็เล่นไปเลยไม่ต้องกลัวนะ มีปัญหาส่งมาให้ผมดูแล นะความร้อนเสียง นะ แบต นะคือปัญหาที่เจอหลักๆเลยนะจากการใช้งานเนี่ยคือเครื่องเนี่ยผมใช้มาเนี่ย ใช้แบบเล่นทุกวันเลยอะ ตรงเล่นทุกวันอะคือไม่เคยใช้ตัวไหนได้แบบ ทนนานบ่อยได้ขนาดรุ่นเนี่ยนะ ไม่รู้เพราะเกมนี้หรือเปล่านะแต่คือเหมือนกับ ชอบอะความส่วนตัวเลยอะนะ จะว่าอวยก็ไม่รู้อะ <laughs> ปกติผมไม่ได้อวยนะก็เนี่ยมารีวิวให้ดูว่ามันมีข้อเสียเหมือนกันนะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยผมเจอแบบ ผมเจอแต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะเจอหรือเปล่านะ ที่ผมเจอนะคือผมเล่นๆอยู่เนี่ยมันจะมีเสียงแบบ อย่าว่ารำคาญอะเป็นเสียงแบบ เสียงแปลกๆอะนะฮะ เสียงแบบ ยังไงดีอะพอผมนั่งเล่นไปสักพักนึงอะมันก็จะมีเสียง จะเล่นไปถึงเมื่อไหร่ มาช่วยดูลูกได้แล้ว นะ ผมว่าคงไม่ได้เจอทุกคนหรอกนะเสียงแปลกๆเนี่ยนะฮะ คงเจอบางคนแค่นั้นแหละนะก็เตือนกันไว้คือเล่นแบบ คือมันเล่นเพลินดีอะนะฮะ อันนี้ในส่วนของ controller module นะครับคือ นี่ พอมันเป็นสิ่งที่ถอดเข้าถอดออกได้เนี่ยนะฮะ อย่างเช่นปุ่มหลุดเนี่ย <laughs> สดเลย อาจจะกลับไปกลับมาหน่อยนะคือผมอย่างที่บอกผมรีวิวแบบด้นสดอะไม่ได้สคริปต์อะไรทั้งนั้นนึกอะไรได้ก็พูดนะอย่างเช่นตัว controller module เนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ถอดเข้าถอดออกได้บ่อยๆเนี่ย ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าพอใช้ไปนานๆถอดเข้าถอดออกนานๆเนี่ยมันจะมีอาการหลวมไหมนะครับซึ่งณตอนเนี้ยของใหม่เนี่ยใหม่ๆเนี่ย นั่นเปี้ยอยู่แล้วนะไม่มีอาการ หลวมไม่มีการกอกแกกเลยนะเนี่ยกดโยกๆดูเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ แต่พอมันคือสิ่งที่ถอดเข้าถอดออกได้เนี่ยแล้วถ้าเกิดเราถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเนี่ย ผมว่าอาจจะนะนี่ผมคือคิดเองนะอาจจะมีอาการหลวมมีอาการกอกแกกกอกแกกโยกกอกแกกกอกแกกได้นะอันนี้ก็ดูกันยาวๆอีกทีนึงแต่ว่าก็อาจจะบอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของการเป็น ล็อกไฟฟ้านะครับ อย่างแรกเลยนะที่ผมคิดนะ คือเป็นตัวแรกที่มีการล็อกไฟฟ้านะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวมอเตอร์ล็อกมันเนี่ย นั่นคือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือ เพิ่มความไฮเทคเข้ามาเนี่ยมันก็เพิ่มในส่วนของโอกาสที่จะเสียเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับชิ้นส่วนที่จะเสียเพิ่มเข้ามาก็ รู้กันไว้สักนิดนึงนะครับคือถ้าในประกันเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกมีปัญหาเขาส่งมาให้ผมแต่หลังจากประกันเนี่ย ชิ้นส่วนที่มันอาจจะเสียเนี่ยก็คือเพิ่มในส่วนของล็อกไฟฟ้านี้เข้ามาอีกนะก็ เผื่อเอาไว้แล้วกันนะครับ โอเคก็ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะเท่าที่ผมนึกออกนะตอนนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้ากันอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นคลิปของอะไรมาให้ดูกันอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ